สวัสดีค่ะ ฉันชื่อบิวนะคะ อย่างที่ทุกคนทราบ นี่คือการทดสอบเพื่อตามหาพ่อแม่ที่ให้กำเนิดฉัน ที่พลัดพรากไปตั้งแต่ สามสิบ ปีที่แล้ว ผู้สมัครทั้งสามท่าน ถ้าพิสูจน์ได้ว่าใครคือพ่อหรือแม่ที่แท้จริงของฉันเนี่ย ก็จะได้รับ รางวัลเป็นโฉนดที่ดินพร้อมกับบ้านมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาท เงินสดมูลค่า ห้าสิบ ล้านบาท รวมทั้งทองมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาทค่ะ
บิว นี่แม่เองนะลูก แม่เดินไม่ได้ ต้องหาเงินรักษาตัว ช่วยแม่ด้วยนะลูก เห็นแก่แม่ที่ให้กำเนิดลูกมานะ
บิว บิวลูกพ่อ พ่อเองก็ป่วย <coughs> ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ พ่อขอไปอยู่กับลูกในบั้นปลายสุดท้ายของชีวิตนะลูก อย่างน้อย พ่อจะได้นอนตายตาหลับ
บิวสบายดีไหมลูก กินข้าวเยอะๆนะลูก
ใจเย็นๆนะคะทุกคน ตอนนี้เนี่ยฉันไม่สามารถปักใจเชื่อใครได้ค่ะ จนกว่าจะได้พิสูจน์ อันดับแรกนะคะ ฉันขอให้ผู้สมัครทั้งสามท่านเนี่ย ก้าวออกมาข้างหน้าก่อนค่ะ เริ่มการทดสอบได้ไปเอาของมา ด่านแรกนะคะ ฉันจะให้ทั้งสามคนเลือกว่าเมนูไหนคือเมนูโปรดของฉันค่ะ เริ่มได้ค่ะ
กุ้ง ลูกชอบกินกุ้งมากจ้ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ลูกของพ่อเนี่ยชอบดื่มนมวัว
เออ ขอโทษนะ ฉันมองไม่เห็นน่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะเลือกอันไหน
อ๋อ ทั้งสามอย่างนี้มี ถั่วลิสง นมวัว แล้วก็กุ้งค่ะ
เออ แม่ไม่รู้หรอกว่าเมนูไหนเป็นเมนูโปรดของลูกอะ
อะไรกัน ไหนว่าเป็นแม่แท้ๆ ไม่รู้ได้ไงว่าอันไหนเป็นเมนูโปรดของลูกอ่ะ
นั่นน่ะสิ ตาก็บอด แล้วมาบอกว่าเป็นลูกของตัวเอง แบบนี้ มั่วเลยสิ
มันไม่ใช่แบบนั้น แม่ไม่รู้จริงๆว่าลูกชอบอะไร เพราะว่าเราสองคนน่ะจากกันตั้งแต่ลูกยังเล็กๆ แม่ก็เลยไม่รู้จริงๆ
แหม แถจนสีข้างถลอกหมดไปแล้วมั้ง
พอได้แล้วค่ะ ด่านนี้ไม่มีใครได้คะแนนทั้งนั้นละค่ะ
อ้าวทำไมล่ะ
ก็เพราะว่าพวกคุณทั้งสามคนอ่ะไม่มีใครตอบถูกเลยสักคนไงคะ
อ้าว หรือว่าจะเป็นถั่วลิสงเหรอ ก็เหลืออยู่อันเดียวที่พวกเราไม่ได้เลือกอ่ะ
เออจริงด้วย ก็ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่าเราพัดพลาดกันตั้งสามสิบปีพ่อก็เลยหลงลืมไปบ้าง
ผิดค่ะ ในอาหารสามอย่างเนี้ยไม่มีเมนูไหนที่เป็นเมนูโปรดของฉันเลย
อ้าว
อาหารสามอย่างเนี้ย เป็นอาหารที่ฉันไม่กินค่ะ เพราะว่าฉันแพ้ นี่พวกคุณทั้งสามคนอะเป็นพ่อแม่ฉันจริงๆหรือเปล่าอะถึงไม่รู้ว่าลูกตัวเองแพ้อะไร ไม่เป็นไรค่ะ ยังมีโอกาสที่สองให้พวกคุณ เชิญทางนี้นะคะ ฉันเห็นว่าข้างนอกเหมือนฝนจะตกอะค่ะ ก็เลยเข้ามาคุยในบ้านดีกว่า ด่านต่อไปเนี่ยเป็นการตอบคำถามนะคะ ถ้าพวกคุณทั้งสามคนเป็นพ่อหรือว่าแม่ที่แท้จริงของฉันเนี่ย พวกคุณต้องตอบคำถามนี้ได้แน่นอนค่ะ คำถามก็คือ ฉันมีกรุ๊ปเลือดอะไรคะ
กรุ๊ปบีค่ะ
แม่ก็ตอบกรุ๊ปบีเช่นกันจ้ะ
เออ พ่อก็ตอบกุ๊บบีจ้า
พวกคุณตอบคำตอบเดียวกันหมดเลยเหรอคะ แน่ใจนะคะ ถูกต้องค่ะ ฉันเลือกกรุ๊ป บี ค่ะ เพราะฉะนั้นด่านนี้พวกคุณทั้งสามคนได้คนละหนึ่งคะแนนค่ะ
เห็นไหม พ่อบอกแล้วไงว่าพ่อเนี่ยเป็นพ่อแท้ๆจริงๆ แค่เลือกกรุ๊ปแค่เนี้ยทำไมพ่อจะไม่รู้
หืมเงียบไปเลยนะ ฉันตอบก่อนแกอีก ลอกคำตอบคนอื่นไปตอบแล้วยังจะมีหน้ามาพูดอีก
แกเองก็ลอกคำตอบคนอื่นมาเหมือนกันนั่นแหละ
ฉันไม่ได้ลอก ฉันรู้อยู่แล้วว่าลูกฉันน่ะเลือดกรุ๊ปบี หืมไอ้พ่อเก๊
ถ้าฉันพ่อเก๊ แกก็แม่กำมารอแล้ววะ
พอค่ะ เลิกทะเลาะกันได้แล้ว เดี๋ยวก็รู้ค่ะว่าใครโกหก ใครพูดความจริง คำถามต่อไปเนี่ย ถ้าไม่รู้จริงๆเนี่ยตอบไม่ได้แน่นอนค่ะ ฉันมีแผลเป็นเด่นอยู่จุดหนึ่งในร่างกาย ถ้าคนที่เป็นพ่อแม่ฉันจริงๆเนี่ยก็ตอบให้ได้นะคะ ว่าแผลเป็นนั้นมันอยู่ตรงไหน
เจ๊บอด ทำไมแกไม่ตอบเหรอ
ฉันไม่รู้
อ้าว
อยู่ที่ข้อมือซ้ายจ้ะ
ผิดค่ะ
เอ่อ อยู่ที่หน้าอกด้านซ้ายจ้ะ
ผิดค่ะ พวกคุณทั้งสองคนน่ะเดากันมั่วๆใช่ไหมคะ พวกคุณโกหกอ่ะ พวกคุณไม่ใช่พ่อแม่ที่แท้จริงของฉัน แล้วคุณล่ะคะคำตอบของคุณคืออะไร
เออฉันขอโทษค่ะ สงสัยฉันจะเข้าใจผิดว่าแม่หนูเป็นลูกของฉัน เพราะฉันจำได้ว่าลูกของฉันไม่มีแผลเป็นตรงไหนเลย เพราะฉันประคบประหงมลูกฉันอย่างดี มีแต่ปานแดงที่หัวไหล่ข้างซ้ายจ้ะ เออ ฉันขอโทษค่ะ ที่ฉันเข้าใจผิดว่าหนูเป็นลูกของฉัน ฉันขอตัวนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณตอบถูกค่ะ
เจ้านายของฉันเจอแม่ที่แท้จริงแล้ว แสดงว่าพวกคุณสองคนโกหก ขอเชิญออกจากบ้านหลังนี้ค่ะ
โถ่เว้ย ไปก็ได้วะ เสียเวลาจริงๆเลย
โอ้โหยปวดหลังฟรีเลย เซ็งจริงๆเฮ้ยนึกว่าจะทำสำเร็จละเฮ้ยไปก็ได้
นี่ค่ะรางวัล รับไว้สิคะ
แม่ไม่อยากได้ของพวกนี้เลย แม่ก็แค่คิดถึงลูก อยากมาเจอลูก อยากมาอยู่กับลูกก็แค่นั้นเอง
หนูคงให้คุณอยู่กับหนูด้วยไม่ได้หรอกนะคะ
ถ้าไม่ได้ ไม่รู้จะตามหาแม่ทำไม
ที่หนูตามหา ก็เพราะว่าหนูก็แค่อยากตอบแทนบุญคุณของคุณ ที่คุณให้กำเนิดหนูมา เราสองคนจะได้ไม่ต้องมีอะไรต่อกัน
หมายความว่ายังไง
บุญคุณที่คุณให้กำเนิดหนูอ่ะก็ส่วนหนึ่ง แต่ที่คุณทอดทิ้งหนูอ่ะ หนูให้อภัยไม่ได้จริงๆค่ะ
บิว แม่ขอโทษ แม่ไม่อยากจะทิ้งลูกเลยนะ ถ้าไม่จำเป็น
แล้วมันมีความจำเป็นอะไรเหรอคะ คุณถึงขนาดใจร้ายทิ้งลูกตัวเองได้ลงคอ
บิว ไม่มีแม่ที่ไหนหรอกนะ ไม่รักลูกอ่ะ ที่แม่ต้องทำแบบนั้นนะ ก็เพื่อบิวนะ รู้ไหม
แม่ขอโทษนะลูก ที่แม่ต้องทำแบบนี้ ถ้าหนูได้เป็นลูกของคนรวยๆ เขาจะได้มีเงินพาหนูไปรักษาตา หนูจะได้มีชีวิตที่ดี ไม่ต้องมาลำบากกับแม่แบบนี้นะลูกนะ
เอ้า ไม่เห็นมีคนเลย แล้วใครมากดกิ่งหน้าบ้านเนี่ย เฮ้ย ใครเอาลูกมาทิ้งเนี่ย โอ้ไม่ร้องนะ โถ น่าสงสารจริงๆเลย ทำไมพ่อแม่หนูใจร้ายแบบนี้เนี่ย ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันจะเลี้ยงดูหนูเอง มาเป็นลูกฉันนะ โอ้ เข้าบ้านเรากันนะลูก
นี่คุณจะบอกว่าที่คุณทิ้งฉันไปอ่ะ เพราะว่ากลัวฉันลำบากเหรอคะ ฉันว่าคุณกลัวตัวเองลำบากมากกว่า
ไม่จริงนะบิว แม่ไม่เคยกลัวลำบากเลย บิวรู้ไหมทำไมแม่ถึงตาบอด
ทำไมเหรอคะ
ก็บอกว่าลูกเป็นแก้วตาดวงใจของแม่
หมอคะ มันพอจะมีทางไหนไหมคะ ที่ทำให้ลูกฉันกลับมามองเห็นเหมือนคนปกติอะคะ
วิธีเดียวที่จะทำให้น้องมองเห็นได้เนี่ยคือการผ่าตัดเปลี่ยนถ่ายดวงตาครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายก็สูงมากด้วย คุณจะสู้ไหวไหมครับ
ไหวค่ะ เท่าไหร่ฉันก็จ่ายไหว หมอดำเนินการได้เลยนะคะ
มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกครับ ถึงจะมีเงินจ่ายค่าผ่าตัด แต่สุดท้ายเราก็ต้องหาดวงตาที่มีเนื้อเยื่อที่เข้ากันได้ การผ่าตัดถึงจะประสบผลสำเร็จ แต่เราก็ทำได้แค่รอให้มีคนมาบริจาคดวงตาให้น้องนะครับ
ค่ะ
ฉันจะบริจาคให้เองค่ะ
คุณเป็นใครคะ
คุณไม่ต้องรู้หรอกค่ะ ว่าฉันเป็นใคร ชีวิตนี้ฉันไม่มีอะไรต้องห่วงแล้ว ฉันขอบริจาคดวงตาให้ลูก ลูกของคุณเองอะค่ะ
คุณ นี่ คุณบริจาคดวงตาให้ฉันเหรอคะ
คุณบิวเคยบอกว่ามีคนไม่ประสงค์ออกนามมาบริจาคดวงตาให้กับคุณบิว ตอนที่คุณบิวผ่าตัดตั้งแต่เด็กๆ ไม่เคยคิดเลยนะคะ ว่าจะเป็นแม่แท้ๆของคุณบิว
แม่
ชีวิตนี้ แม่ยอมสละได้ทุกอย่าง ขอให้ลูกมีชีวิตที่ดี ถึงแม่จะไม่มีตัวตนในชีวิตของลูกก็ตาม
แม่ หนูไม่คิดเลยว่าแม่จะทำเพื่อหนูขนาดนี้อะ ที่ผ่านมาหนูคิดว่าแม่ไม่รักหนูแม่ก็เลยทิ้งหนูอะ หนูเข้าใจผิดมาตลอดเลยอะแม่
ใครบอกว่าแม่ไม่รักลูก แม่รักลูกมาก แต่แม่ไม่มีเงินรักษาตาให้ลูก แม่ถึงได้ยกลูกให้คนรวยๆเขาจะได้ช่วยลูก ให้ลูกมีชีวิตที่สดใส มีอนาคตที่ดีกว่าอยู่กับแม่
หนูเข้าใจแล้วค่ะแม่ หนูขอบคุณนะคะ ที่ผ่านมาที่แม่เสียสละเพื่อหนูอะ ต่อไปนี้แม่มาอยู่กับหนูนะคะ หนูจะดูแลแม่เองค่ะ
<laughs>